สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแรนดอมกันนะคะ เอาใจสายโสดหน่อยค่ะ แอดมินเรียกร้องมานะคะ วันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับความรักนะคะ ช่วงนี้จะมีความรักดีๆ มีคนจริงจังเข้ามาในชีวิตเราไหมนะคะเอามาเช็คพลังงานกันหน่อยค่ะ อืม เจ็ดถ้วย คนธาตุน้ำ The Fool นะคนธาตุน้ำ ห้าถ้วย เจ็ดถ้วย โอ้ คนธาตุน้ำเยอะแท้ แล้วก็ Three of Swords สามดาบ คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ ถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะ ช่วงนี้จะมีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตไหม ขออนุญาตจับไพ่สิบใบนะคะ อืม โอ้ยใบแรกก็ Hermit เลย ใครนี่รอคอยความรักจนจะขึ้นคานแล้วนี่ นะคะ Nine of Swords เก้าไม้เท้า เคยเจ็บปวดเพราะความรักไม่เอาแล้วว่างั้น เออเก้าไม้เท้าเคยเจ็บปวดเพราะความรักไม่เอาแล้วว่าฉัน ราชินีดาบแม้เป็นคนพูดจาดีเหลือเกินปากกับใจไม่ตรงกัน ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความรักแล้ว ยังอยากจะได้อยู่นะคะ ยังจะได้ความรักอยู่ แล้วก็ราชินีดาบ ราชินีไม้เท้า อืม ยังรอคอยใครบางคนอยู่นะนี่ โอ้ไพ่ชุดนี้อ่านยากนิดนึง <laughs> เออเนาะนะคะ อัศวิน ไม้เท้านี่มีคนเดินทางมาหาจริงๆเลยนะคะ ใจร้อนนิดๆคนคนนี้ที่จะเข้ามาหาเนี่ยนะคะ มีความรักดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ The Empress โอ้มาแล้วนะคะ มีคนเข้ามาจริงจังจริงๆเลยนะคะ เป็นคนที่สวยเพียบพร้อมนะคะ ใจเย็นๆ อืม อะไรอีกเนี่ย เจ็ดเหรียญอยู่ที่เราพิจารณาเอาว่าเราจะเอายังไงนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ ยายกำลังดูไพ่อยู่ เจ็ดเหรียญแล้วก็ Six of Cups อืมไพ่เนื้อคู่มาเลยนะเนี่ย ได้เจอเนื้อคู่แน่นอนล่ะนะคะ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ The Magician ไม่ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ใหม่แล้วยายไม่ค่อยใช้ก็อ่านยากนิดหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่า Knight of Swords เก้าดาบทำไมเครียดจังเลยเนี่ย คิดแค่นี้ไม่ได้ แล้วไพ่ใต้สำรับเป็นอะไร ว้าว ไพ่ใต้สำรับ Emperor ใครที่ติดต่ออยู่กับต่างประเทศต่างภาษามีโอกาสได้ผัวต่างชาติแน่นอน <laughs> โอ้ยยุงดอนยุงเนาะ นะคะ เปิดไพ่ออกมาใบแรก Hermit หลายคนนะที่นี้ ที่เป็นโสดโสดมานาน โสดไม่มีคู่โสดมานานนะคะ เกือบจะขึ้นคานแล้วนี่ มันจะมีคู่กับเขาไหมนี่ จะมีความรักดีๆเข้ามาไหมนะคะ Hermit รอคอยนานนานจะมีคู่ไหมคะ บางคนเคยเจ็บปวดเพราะความรักนะคะเก้าเก้าไม้เท้า เคยเจ็บปวดเคยเสียใจเพราะความรักไม่มั่นใจเลยว่าฉันจะมีคนเข้ามาไหม นะคะ ราชินีดาบ อ่า มีความรักแต่ปากกับใจไม่ตรงกันนะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่ค่อยง้ออ่าประมาณนั้นนะคะ ราชินีดาบ แล้วก็ อ่าราชินีไม้เท้า เป็นคนแบบ อีโก้นิดๆนะเป็นคนแบบอีโก้นิดๆมีคนเข้ามาไหมมีความรักดีๆไม่มี จะมีคนเดินทางเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ คนที่เข้ามาจะเป็นคน ผิวเข้มนิดนึง ไม่ดำไม่ขาวมาก เป็นคนใจร้อนนิดๆ เกิดธาตุไฟนะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะ คนคนนี้เขาเข้ามาจริงจังอยู่นะคะ แล้วก็ อีกคนนึง Empress เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม ถ้าขาวก็ ขาวอวบนิดๆนะ เป็นคนเพียบพร้อม เป็นคนจิตใจดี เป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ ยังไงก็มีคนเข้ามา ถ้าคนเข้ามามีลักษณะนี้เป็นคนเป็นเนื้อคู่กันเด้อ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ หลายท่านหลายคนณที่นี้บอกว่า อืม ยังไม่จริงจังอะไรมากมายเนี่ย ยังไม่จริงจังอะไรมากมายดูไปก่อน ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาสักขนาดนี้คุณไม่จริงจังก็ไม่ได้แล้ว ยังไงคุณก็ ต้องได้ เนื้อคู่มีคนจริงจังเข้ามา เพราะว่ามันขึ้นมา The Magician The Magician ไพ่ปาฏิหาริย์โอ๊ยดึงออกก่อน The Magician ไพ่ปาฏิหาริย์นะคะ เขาบอกว่าเขาเสกคาถาได้นะคะ เนี่ย บางคนอยู่ในอาการนี้นอนก็ไม่หลับ คิดเยอะคิดมาก จะมีคู่ไหม จะมีคนจริงจังเข้ามาไหม จะเป็นอย่างไรในความคิดนะคะ สรุปแล้วก็คือถ้าใครที่ติดต่ออยู่กับต่างประเทศต่างภาษา มีโอกาสเป็นคนที่ใช่เป็นคู่กันนะ เพราะว่า The The Emperor แล้วก็ หกถ้วยขึ้นมานะหกถ้วยขึ้นมาไพ่เนื้อคู่ออกนะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษาได้หมดนะคะ อยู่ที่เราว่าจะตัดสินใจจะเอาต่อหรือจะไปต่อหรือจะหยุดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ The Empress คนที่เข้ามานะคะ หลายท่านหลายคนโปรดสังเกตเด้อ ถ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาช่วงนี้จะเป็นผู้หญิง อวบนิดๆฐานะดี จิตใจดีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเข้ามา ถ้าใครที่คบอยู่กับผู้ชายที่ใจร้อนนิดๆเป็นคนธาตุไฟเป็นคู่ของคุณนะคะ บางทีบางคุณก็รอคอยคนเก่าๆ มีพลังงานคนเก่าๆจะกลับมาไหม กลับมานะคะ จะมีพลังงานคนเก่าๆกลับมานะคะ เพราะว่าไพ่เนื้อคู่ไพ่หกถ้วยออกมานะคะ ถ้าไพ่หกถ้วยมาไพ่เนื้อคู่ออกมา Six of Cups เนี่ยยังไงก็จะได้เจอเนื้อคู่ ยังไงก็มีคนเข้ามาบางทีคุณก็คิดว่าอืมมันเป็นไปได้นะ มันใช่เลยนี่เจ็ดเหรียญขึ้นมา มันใช่เลยมันเป็นไปได้เลย นี่ฉันไม่สน ฉันไม่เชื่อ อ่านั่นไงนะคะไพ่ The Magician ออกมายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ คนบางคนก็เคยอกหักรักคุดผิดหวังเรื่องความรัก ไม่เอาแล้ว อยากอยู่คนเดียวนะคะเก้าดาบเก้าไม้นะคะ คนที่รอคอยนานนานจะมีคู่ไหม จะได้ขึ้นคานไหม ไม่ได้ขึ้นคานค่ะ คุณมีเนื้อคู่เข้ามานะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ ใครที่คบอยู่กับต่างประเทศต่างภาษา คนที่เข้ามามีโอกาสใช่เนื้อคู่คุณ คนที่รอคอยคนเก่า ถ้าเข้ามาจังหวะนี้คือคนที่ใช่ ถ้าคนที่รอคอยคนเก่านานนานหรือคนที่จะขึ้นคานแล้วล่ะ คุณจะมีคนเข้ามานะ ลักษณะคนเข้ามา ถ้าเป็นผู้หญิง ผู้ชายที่รอคอยผู้หญิงก็ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนอวบๆนะคะ เป็นคนจิตใจดี ไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่เป็นคนจิตใจดี การงานฐานะดีนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวัง ขอให้ทุกคนมีความรักที่จริงใจ เจอความรักดีๆค่ะ มีคนดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ นะคะ ขอให้สมหวังกันทุกคนจ้า